สวัสดีค่ะ วันนี้มามังงะเรื่องฮันนี่ของพี่กลับมาแล้วค่ะ เพจผู้แปลมาสบายๆวันนี้มาตอนที่ สิบสอง นะคะ ถ้าลงหลุดคำว่าเหมียวออกมาก็ขอโทษนะ พอดีว่าเรามีแอปไลฟ์สดแอปหนึ่งที่มันเป็นตัวละคร ให้เราไลฟ์สดน่ะ เดี๋ยวตอน เราชอบเราติดปากคำว่าเหมียวนะสิคะโทษทีนะเหมียว โทษทีถ้าเราหลุดปากคำว่าเหมียวออกมา เรามี character เป็นแมว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราจะไปแกล้งคนในไลฟ์ไลฟ์
เดือนคณะห่วงฟู่จะขอแต่งงาน จริงหรือเปล่าเนี่ย ออกไปฟังเดี๋ยวก็รู้ ออกรถไปไปไหนครับ ห้องออกอากาศ วันนี้เวลาค่อนข้างฉุกละหุก ฉันเลยไม่ได้เตรียมแหวนมา สร้อยข้อมือเส้นนี้ ฉันใส่มันติดตัวมาหลายปีแล้ว มันเป็นตัวแทนของหัวใจฉัน ทำไม วันนี้เวลาค่อนข้างฉุกละหุก ฉันเลยไม่ค่อยได้เตรียมแหวนมา สร้อย ข้อมือเส้นนี้ฉันได้ ฉันใส่ติดตัวมาหลายปีแล้ว มันเป็นตัวแทนของหัวใจฉัน ตอนนี้ฉันขอมอบมันให้เธอ เสี่ยวฉินแต่งงานกันกับฉันตกลงไหม
ไม่ตกลงซะ ได้แม่ ไม่ได้ ไม่ได้แม่
สมกับเป็นผู้ชายสารเลวจริงๆ ขนาดแสดงความจริงใจยังน่าขยะแขยงได้ขนาดนี้ แค่พลาสติกชิ้นเดียว แต่ใส่ติดตัวมานานหลายปีเนี่ยนะ ก่อนที่ฉันจะตอบตกลงนาย นายต้องตอบคำถามฉันมาสามข้อ เสี่ยวชิง เธอรีบถามมาได้เลย สำหรับเธอ สำหรับเธอ ฉันจะพยายามตอบให้ได้ทุกเรื่อง ต่อให้เป็นเรื่องที่ฉันไม่รู้ แต่ก็จะพยายามหามาตอบเธอให้ได้ คำถามข้อแรก เงินที่นายได้จากฉันไปทะ ไปทั้งต่อหน้าและลับหลัง ฉันจะรวมเงินทั้งหมดเท่าไหร่ เออ ฮะ เออ เซียวฉิง เราคุยกันชัดเจน เจนแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเงินนั้นน่ะ ฉันจะยืมเธอ ชะ และฉันจะต้องเอามาคืนเธอให้ได้แน่นอน งั้นโอเค ขอถาม ข้อสอง ในขณะที่นายกำลังตามจีบ ฉัน นายตามจีบเทียนหน้านักศึกษาสาขาการร้องเพลงด้วยใช่ไหม เธอรู้ได้ไงวะ ฉัน ฉันก็แค่ชวนแต่งเพลงให้เขาก็เท่านั้น ไม่ได้จีบเขาแน่นอน ถ้าหากว่าฉันจำไม่ผิด มันมันเป็นเพลงที่ฉันแต่งนะ คำถามสุดท้าย นายไปคลับสีฟ้าทุกคืนถูกไหม เออ พวกรูปนี้มันคืออะไร คิดว่าเสียงผู้ชายพวกรูปนี้มันคืออะไร เป็นไปได้ไง เธอมีรูป เป็นไปได้ไง เธอมีรูป เสี่ยวชิงชิง เธอฟังฉันอธิบายก่อนนะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดทางนั้น ฉันไม่ได้อยาก ใช่ หนังหน้าเน่าๆของนายมันหลอกผู้หญิง อีกทั้งยังเอาเงินของฉันไปหลอกผู้ชาย นายยังอยากอธิบายอะไรอีกไหม ผู้ชายสารเลว ไอ้ห่าขอโทษทีตบแรงไปหน่อย สร้อยข้อมือแทนใจของนายเบี้ยวเลยอะ หน้าฉัน ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟัง ตอนนี้ฉันจะประกาศอย่าง อย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่ตอนนี้ตอนเป็นต้นไปไอ้ผู้ชายบัดซบคนนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันอีก แม้แต่ครึ่งสตางค์ก็ไม่มี ตอนนี้เขาอยู่ที่ห้องออกอากาศ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีแค้นต่อต้องชำระกับเขา ก็ ก็ขอเชิญมาที่ห้องออกอากาศได้เลยนะ เธอ เธอเปิดไมค์ตลอดเวลา ใช่นั่นดิ คำพูดน้ำเน่าใหญ่ขนาดนี้ มันต้อง มันต้องแบ่งแบ่งกันฟังสิ ไม่งั้นทุกคนรู้สันดานของผู้ชายเฮงซวยอย่างนายได้ยังไงล่ะ อ๋อจริงสิ มีอีกเรื่องที่ฉันลืมบอกนาย ฉันได้ส่งอีเมลไปให้มา มหาลัยโดยลอมเบียแล้วนะ ฉันส่งไปบอกพวกเขาว่าวิจัยที่นายส่งไปน่ะ เป็นวิจัยที่นายคัดลอกของคนอื่นมา ฉันเชื่อว่านายจะได้รับอีเมลที่ถูกถอดถอนในเร็วๆนี้แหละ ยินดีด้วยนะ นายไม่ต้องได้วุ่นวายเรื่องเรื่องไปเรียนต่างประเทศอีกต่อไปแล้ว ชุนทิง ทอนนางผู้หญิงแล้ว
อ้า เส้น ตอนตบไอ้บ้านั่นบ้า ไอตอนตบไอ้บ้านั่นบ้าพลังไปหน่อย เจ็บมือมากเลยอ่ะ เอ๊ะ ไม่รู้อ่ะดิ พี่ซี อยากรู้ต่อแล้วแล้วรีบลงรีบลง บ๊ายบายคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เหมือนกันแล้วก็ชาวเพื่อนกำลังใจด้วยนะคะเบบแปะไอเมอร์สบายสบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ